สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเศษส่วนของพหุนามตอนที่สอง ซึ่งจะว่าด้วยเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนของพหุนามค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนเขียนเศษส่วนของพหุนามในรูปผลสำเร็จได้ มาดูกันค่ะว่าการบวกและการลบเศษส่วนพหุนามนั้นเราจะต้องทำอย่างไรนะคะกำหนดให้ พี เอ็กซ์ คิว เอ็กซ์ และ อาร์ เอ็กซ์ เป็นพหุนามนะคะ โดยที่ คิว เอ็กซ์ นั้นจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ เราจะได้ว่าพหุนาม พี เอ็กซ์ หารด้วย คิว เอ็กซ์ บวกกับพหุนาม อาร์ เอ็กซ์ หารด้วย คิว เอ็กซ์ จะมีค่าเป็นพหุนาม พี เอ็กซ์ บวกกับ อาร์ เอ็กซ์ แล้วมีส่วนเท่ากับ คิว เอ็กซ์ นะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าพหุนาม พี เอ็กซ์ มีส่วนเป็น คิว เอ็กซ์ พหุนาม อาร์ เอ็กซ์ มีส่วนเป็น คิว เอ็กซ์ ซึ่งตัวส่วนจะเป็นตัวเดียวกัน ดังนั้นเราก็จะใช้การบวกลบเลขเศษส่วนนะคะ เช่น หนึ่งบวกสอง บวกด้วย สามส่วนสอง ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งบวกสาม ส่วนด้วยสอง หรือได้ สี่ส่วนสอง มีค่าเท่ากับ สอง นั่นเอง เราก็จะใช้หลักการเดียวกันนี้นะคะ ในการบวกและลบเศษส่วนของพหุนามค่ะ ส่วนเท่ากันเราก็หยิบเอาส่วนมาหนึ่งตัวเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำตัวเศษมาบวกกันนะคะ ต่อไปค่ะพหุนาม พี เอ็กซ์ หารด้วย คิว เอ็กซ์ ลบกับพหุนาม อาร์ เอ็กซ์ หารด้วย คิว เอ็กซ์ เราจะเห็นว่าพหุนาม พี เอ็กซ์ และ อาร์ เอ็กซ์ นั้นมีส่วนเป็นตัวเดียวกันคือ คิว เอ็กซ์ อ่ะหยิบส่วนมาเลยค่ะ หยิบส่วนมาหนึ่งตัว แล้วก็จะนำตัวเศษคือพหุนาม พี เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ มาทำการลบกันตามเครื่องหมายที่โจทย์กำหนดให้มานะคะ ในการบวกและลบเศษส่วนของพหุนาม นักเรียนจะต้องพิจารณาว่าพหุนามนั้นมีตัวส่วนเท่ากันหรือไม่ ถ้าตัวส่วนยังไม่เท่ากัน นักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วจึงจะนำพหุนามนั้นมาบวกหรือลบกันได้นะคะ มาดูการหาผลลัพธ์ในรูปผลสำเร็จของพหุนามนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลลัพธ์ในรูปผลสำเร็จของพหุนาม สอง เอ็กซ์ บวก สี่ ส่วนด้วย x บวก สาม บวกกับพหุนาม x ลบ สาม ส่วนด้วย x บวก สาม ค่ะ อ่าเราก็มาพิจารณาที่ตัวส่วนก่อนเลยนะคะ จากโจทย์เราจะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแบบนี้ เราก็จะหยิบตัวส่วนมาหนึ่งตัวค่ะ ตัวส่วนมาเลยนะคะหนึ่งตัวจะได้ x บวกสามนะคะสำหรับตัวเศษให้นำพหุนามทั้งสองตัวนี้มาเขียนให้อยู่ในรูปของผลบวกนะคะ จะได้ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ บวกกับ x ลบ สาม นะคะ เราก็มาสังเกตนะคะว่ามีนิพจน์ใดคล้ายกันบ้าง สอง เอ็กซ์ กับ x เป็นนิพจน์ที่คล้ายกัน สามารถที่จะนำมาบวกกันได้ ดังนั้น สอง เอ็กซ์ บวก x จึงมีค่าเป็น สาม เอ็กซ์ นะคะ อ่า ต่อไป สี่ กับลบสามก็เป็นนิพจน์ที่คล้ายกัน อ่า สามารถที่จะนำมาลบกันได้ สี่ลบสามก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง นะคะ อ่า สำหรับตัวส่วนก็ใช้ตัวเดิมนะคะ นักเรียนยกมาเลย คือ x บวกสาม ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ นักเรียนต้องพึงระวังไว้นะคะว่าห้ามนำ x กับ x มาตัดกันแบบนี้ แล้วเหลือค่าเป็น สามลบหนึ่งส่วนสาม หาค่าได้เป็น สองส่วนสาม แล้วนักเรียนจะมาตอบ สองส่วนสาม แบบนี้ไม่ได้นะคะ เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง เราไม่สามารถที่จะนำ x กับ x มาตัดกันอย่างนี้ได้ ในการตัดกันหรือว่าหารกันนั้นจะต้องหารกันทั้งสองวงเล็บอย่างนี้นะคะ เช่น อ่า เรามีพหุนาม x บวกหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่ง แบบนี้เราจะสามารถหารกันได้แล้วก็จะได้หนึ่งนะคะ จะไม่สามารถที่จะนำ x กับ x มาหารกันได้ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x บวกสาม นะคะ อ่า เงื่อนไขค่ะ นักเรียนใส่เงื่อนไขเข้าไปด้วยนะคะว่า x นั้นจะต้องไม่เท่ากับลบสามนะคะ เหตุผลเพราะว่าถ้าเราแทนที่ x ตัวนี้ด้วยลบสาม จะทำให้ได้ค่าออกมาเป็นลบสามบวกสาม ซึ่งจะมีตัวส่วนเป็นศูนย์ ในเรื่องของการหารนั้นตัวส่วนจะต้องไม่เป็นศูนย์ ดังนั้นนักเรียนต้องกำหนดเงื่อนไขไว้เลยค่ะว่า x จะต้องมีค่าไม่เท่ากับลบสามค่ะ ตัวอย่างที่สองจงหาผลลัพธ์ในรูปผลสำเร็จของพหุนาม x กำลังสองลบห้าส่วนด้วย x กำลังสองลบห้า x บวกหกลบด้วยสี่ส่วน x กำลังสองลบสี่ให้พิจารณาที่ตัวส่วนนะคะ เราจะเห็นว่าตัวส่วนไม่เท่ากัน ดังนั้นในการหาผลลัพธ์ของพหุนามในรูปผลสำเร็จต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะสำหรับนิพจน์หน้าสุดนะคะ คือ x กำลังสองลบห้าส่วนด้วย x กำลังสองลบห้า x บวกหกให้นักเรียนเขียนตัวเศษเหมือนเดิมก่อนนะคะสำหรับตัวส่วนนะคะ ให้นักเรียนแยกตัวประกอบของตัวส่วนออกมาเป็นสองวงเล็บนะคะจะได้ x กับ x นะคะหกก็จะแยกเป็นลบสามกับลบสอง นักเรียนแยกเสร็จแล้วให้พิจารณาพจน์กลางนะคะ ซึ่งพจน์กลางเรามีค่าเป็นลบ ห้า เอ็กซ์ ใช้ใกล้คูณใกล้ได้ลบ สาม เอ็กซ์ นะคะ ใกล้คูณไกลได้ลบ สอง เอ็กซ์ นำมาบวกกันก็จะมีผลลัพธ์คือลบ ห้า เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งเท่ากับพจน์กลาง ดังนั้นเราแยกตัวประกอบถูกต้องแล้วนะคะลบด้วย สี่ ส่วนด้วยทีนี้เราจะเห็นว่าตัวส่วนของสี่นั้นอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะ ซึ่งผลต่างกำลังสองนั้นจะอยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็จัดให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองก่อนค่ะ จะได้ x กำลังสองลบด้วยสองยกกำลังสองนะคะอ่าหลังจากนั้นอ่าตัวหน้ายกมาเหมือนเดิมก่อนนะคะ x ลบสามคูณกับ x ลบสองลบกับสี่ส่วนด้วยอ่ะทีนี้ เมื่ออยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองเราจะต้องแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บคือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะเพราะนั้นเราก็จะแยกตัวประกอบตรงนี้ออกมาเป็น x ลบสองคูณกับ x บวกสองค่ะที่ให้นักเรียนมาสังเกตนะคะว่าอ่าพจน์หน้าสุดมันจะมีตัวส่วนคือ x ลบสามกับ x ลบสอง พจน์หลังนะคะจะมีตัวส่วนคือ x ลบสองคูณกับ x บวกสองนะคะซึ่งเราจะเห็นว่ามี x บวกสองเหมือนกันเลยตัวที่ต่างกันก็คือ x ลบสามกับ x บวกสองเพราะฉะนั้นเราจะนำ x ลบสามนะคะเข้าไปคูณฝั่งทางด้านนี้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนแล้วก็จะนำ x บวกสองมาคูณฝั่งทางด้านนี้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะเพื่อที่จะทำตัวส่วนให้เท่ากัน ดังนั้นเราจะได้ x กำลังสองลบห้า คูณกับ x บวกสอง ส่วนด้วย x ลบสามคูณ x ลบสองคูณกับ x บวกสอง ซึ่งจะต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะอ่าเรามาดูฝั่งนี้นะคะสี่ฝั่งนี้จะมีค่าเป็น x ลบสองคูณ x บวกสองนะคะอ่าขาดอะไรคะนักเรียนก็จะเห็นว่ามันขาด x ลบสาม นะคะจากตรงนี้เห็นไหมคะ x ลบสามอยู่ฝั่งนี้ดังนั้นเราจะนำ x ลบสามไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะสี่ก็จะคูณด้วย x ลบสามนะตัวส่วนก็คูณด้วย x ลบสามเหมือนกันนะคะคูณทั้งเศษและส่วน อ่าตอนนี้เราก็จะเห็นว่าส่วนเท่ากันแล้วค่ะมีอะไรบ้าง x ลบสาม x ลบสามนะคะ x ลบสอง x ลบสอง x บวกสอง x บวกสองเมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะหยิบส่วนมาหนึ่งตัวนะคะ อ่าก็จะได้เป็น x ลบสามคูณ x ลบสองคูณ x บวกสองนะคะอ่าสำหรับตัวเศษค่ะ อ่าตัวเศษเราจะได้ x กำลังสองไปคูณ x x กำลังสองไปคูณสองหลังจากนั้นก็นำลบห้าไปคูณ x นำลบห้าไปคูณสองนะคะจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น x กำลังสาม บวกด้วย สอง x กำลังสอง ลบด้วย ห้า x ลบด้วยสิบค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะนำสี่ซึ่งเป็นลบสี่เพราะจะมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้างั้นเราคิดลบสี่นะคะลบสี่ไปคูณ x ลบสี่ไปคูณลบสามนะคะก็จะได้ค่าออกมาเป็น ลบ สี่ x นะคะลบคูณลบจะได้บวกเป็นบวกสิบสองนะคะ อ่าส่วนยาวค่ะ อ่าส่วนตัวเดียวกันเลย หลังจากนั้นให้นักเรียนมาสังเกตนะคะว่าตัวเศษมีนิพจน์ใดที่คล้ายกันบ้าง ก็จะมี ลบ ห้า เอ็กซ์ กับลบ สี่ เอ็กซ์ เป็นนิพจน์ที่คล้ายกัน เราจะต้องรวมก่อนนะคะ แล้วก็ลบ สิบ กับบวก สิบสอง เป็นนิพจน์ที่คล้ายกัน รวมก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสามบวก สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ ห้า เอ็กซ์ รวมกับลบ สี่ เอ็กซ์ เป็นลบ เก้า เอ็กซ์ ค่ะ ลบ สิบ บวก สิบสอง จะได้เป็นบวก สอง นะคะ ตัวส่วนตัวเดิมนะคะคือ x ลบสามคูณ x ลบสองคูณกับ x บวก สอง ค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาสังเกตที่ตัวเศษนะคะ เราสามารถที่จะแยกตัวประกอบได้ไหมคะ เราเคยเรียนทฤษฎีบทเศษเหลือ ทฤษฎีบทตัวประกอบ ทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นให้นักเรียนมาแยกตัวประกอบค่ะ โดยการใช้การหารสังเคราะห์ก็ได้นะคะะตอนนี้เราจะมาแยกตัวประกอบของตัวเศษนะคะ ใช้การหารสังเคราะห์นะนักเรียน นำสัมประสิทธิ์มาเขียนเรียงตามลำดับนะคะ หนึ่ง สอง ลบเก้า แล้วก็สองนะคะ ต่อไปให้ไปดูตัวสุดท้าย พจน์สุดท้ายจำนวนอะไรที่หารพจน์สุดท้ายลงตัว ก็จะได้แก่บวกลบหนึ่งกับบวกลบสอง เพราะนั้นพวกนี้คือโอกาสที่จะเป็นตัว C เราจะนำมาเขียนไว้ด้านหน้าตรงนี้ค่ะสมมุติว่าเราใช้หนึ่งนะคะ นักเรียน เส้นบรรทัดตรงนี้จะมีทั้งหมดสามบรรทัดด้วยกันเนาะ นักเรียนตีบรรทัดเพิ่มขึ้นมาอีกสองบรรทัด สำหรับหนึ่งตัวแรกตัวนี้ให้ดึงลงมาที่บรรทัดที่สามเลยนะคะ จะได้หนึ่งค่ะ ต่อไปให้นำหนึ่ง หนึ่งไปคูณกับหนึ่งก็จะมีค่าเป็นหนึ่งไปบวกกับสองจะได้เป็นสามนะคะนำสามคูณหนึ่งจะได้สามไปบวกกับลบเก้าจะได้ลบหกนำลบหกไปคูณกับหนึ่งจะได้ ลบหกบวกกับสองจะได้ลบสี่ซึ่งลบสี่นั้นไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่าหนึ่งตัวนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ เมื่อใช้ไม่ได้เราก็จะมาเปลี่ยนตัวใหม่นะคะ นำสัมประสิทธิ์มาเขียนเรียงตามลำดับเหมือนเดิมค่ะหนึ่ง สอง ลบเก้า แล้วก็สองนะคะ อ่าตรงนี้ลองพิจารณาที่ค่าสองนะคะ บรรทัดคงใช้ ตีเพิ่มมาอีกสองบรรทัดนะคะอ่าชักหนึ่งลงมาหนึ่งคูณสองได้สองค่ะบวกกับสองได้สี่นะคะสี่คูณสองได้แปดบวกกับลบเก้าได้ลบหนึ่งค่ะลบหนึ่งคูณสองได้ลบสองบวกกับสองจะได้ศูนย์เพราะฉะนั้นหารลงตัวค่ะดังนั้นนักเรียนจะได้ผลหารคือ x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะคะ อ่าตอนนี้เมื่อนักเรียนได้แล้วนำไปแยกตัวประกอบต่อเลยนะคะดังนั้นเราจะได้เป็น x ลบสองอ่า x ลบสองมาจากไหนมาจากตัวนี้นะคะซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นตัว c ซึ่งตัวประกอบนั้นอยู่ในรูปของ x ลบสี่ เมื่อ c เป็นมีค่าเป็นสองจึงกลายเป็น x ลบสองนะคะ นักเรียนนำมาเขียนเป็นตัวแรก แล้วตามด้วยอะไรคะ นักเรียนคงจำได้เนาะ มันจะตามด้วยผลหารนะคะ คือ x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่งค่ะ ตัวส่วนเรายกมาเหมือนเดิมนะคะ คือ x ลบสามคูณกับ x ลบสองคูณกับ x บวกสองนะคะอ่าตอนนี้เรามาสังเกตตรงนี้เป็นผู้นำดีกรีสองสามารถที่จะแยกตัวประกอบอีกได้ไหมคะ มาพิจารณานะคะจำนวนเต็มอะไรคูณกันแล้วได้ลบหนึ่งก็คือหนึ่งกับลบหนึ่งใช่ไหมคะ แต่สองตัวนี้บวกกันแล้วมันเป็นศูนย์ไม่เท่ากับพจน์กลาง ดังนั้นแสดงว่าเราไม่สามารถที่จะแยกตัวประกอบตรงนี้ออกมาเป็น จำนวนเต็มได้ เมื่อออกมาเป็นจำนวนเต็มไม่ได้ให้นักเรียนนำพหุนามดีกรีสองตรงนี้นะคะ มาพิจารณาที่ค่าของ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะคะอ่า b มีค่าเป็นสี่ยกกำลังสองลบด้วยสี่คูณด้วย a มีค่าเป็นหนึ่งและคูณด้วย c มีค่าเป็นลบหนึ่งดังนั้นเราก็จะได้เป็นสี่ สี่ สิบหกลบคูณกับลบตรงนี้ได้บวกเป็นบวกด้วยสี่มีค่าเท่ากับยี่สิบซึ่งยี่สิบนั้นมากกว่าศูนย์แสดงว่ามันจะมีคำตอบนะคะแต่คำตอบนั้นไม่ใช่จำนวนเต็มจะอยู่ในรูปของจำนวน อะไรคะนักเรียนอตรรกยะค่ะเราก็จะใช้สูตรที่ว่า x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ อ่ามีค่าเป็น b มีค่าเท่ากับสี่ก็จะได้ ลบสี่ บวกลบ square root เราหาไว้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เราหาไว้แล้วนะคะว่ามีค่าเป็นยี่สิบอ่าแล้วก็มีส่วนเป็นสองคูณ a a มีค่าเป็นหนึ่งนะคะก็จะเป็นสองคูณหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้นักเรียนก็จะได้เป็นลบสี่บวกลบ square root ยี่สิบส่วนสองนั่นเองนะคะ จากที่เรานำ x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่งนะคะไปหาค่าของตัวแปร x ก็จะได้ค่าออกมาเป็นลบสี่บวกลบ square root ยี่สิบส่วนสองค่าที่เราได้นี้คือค่าของ x เรียบร้อยแล้วแต่เรากำลังแยกตัวประกอบเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องย้อนกลับนะคะคือถ้าเป็นบวกเราจะได้ลบนะคะค่า x จะมีค่าเป็นสองจำนวนคือ x เท่ากับลบสี่บวก square root ยี่สิบส่วนสองนะคะและ x เท่ากับลบสี่ลบ square root ยี่สิบส่วนสองค่ะ จากตรงนี้นะคะเราจะย้อนกลับให้อยู่ในรูปของตัวประกอบจากลบจะได้บวกจากบวกจะได้ลบนะคะแล้วก็ถ้าเป็นหารก็จะกลายเป็นคูณ ดังนั้นเราจะได้ ค่าออกมาเป็น x ลบสอง คูณสองวงเล็บนะคะ ให้ใส่ x ไว้ที่ด้านหน้าของแต่ละวงเล็บนะคะ บวกยี่สิบเราจะได้เป็นลบ square root ยี่สิบค่ะ อ่า ส่วนสองไหมคะ ส่วนสองก็จะมาคูณกับ x ข้างหน้านี้นะคะ เพราะนั้นเราจะได้เป็น สอง x บวกสี่ลบยี่สิบ มา x ตัวที่สองนะคะ ลบสี่ ลบสี่ก็จะกลายเป็น x บวกสี่ค่ะ ลบ square root ยี่สิบ จะได้เป็นบวก square root ยี่สิบ นะคะ จากส่วนสองก็จะกลายเป็นคูณ คูณที่ x จะแยกตัวประกอบออกมาเป็น สอง x บวกสี่ ลบ square root ยี่สิบ กับ สอง x บวกสี่ บวก square root ยี่สิบ ค่ะ ตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนก็ตัวเดิมเรายกมาเลย คือ x ลบสาม คูณกับ x ลบสอง คูณกับ x บวกสอง นะคะไปดูซิว่าเราสามารถที่จะตัดทอนตัวไหนได้บ้าง ให้ทำการตัดทอนเลยนะคะ x ลบสอง กับ x ลบสอง ค่ะ หมดแล้วค่ะนักเรียนตัดทอนไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นเราก็จะได้ หาพหุนามในรูปผลสำเร็จคือ วงเล็บ สอง เอ็กซ์ บวกสี่ ลบ square root ยี่สิบ คูณ สอง เอ็กซ์ บวกสี่ บวก square root ยี่สิบ ส่วนด้วย x ลบสาม คูณกับ x บวกสอง นะคะเงื่อนไขค่ะ นักเรียนอย่าลืมเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขก็คือ x ต้องไม่เท่ากับสาม แล้วก็ไม่เท่ากับลบสอง เพราะมันจะทำให้ตัวส่วนเป็นศูนย์นะคะ หรือสำหรับข้อนี้นะคะ เรามาดูที่ x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่ง ไม่สามารถแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บที่เป็นจำนวนเต็มได้ แต่จะแยกได้เป็นลักษณะของจำนวนอตรรกยะ ดังนั้นเราก็อาจไม่ต้องแยกตรงนี้นะคะ เรายกมาเลยค่ะ อ่า ก็จะได้ x ลบสอง คูณกับวงเล็บ x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x ลบสาม คูณ x ลบสอง คูณด้วย x บวกสอง แล้วมาดูว่าเราสามารถที่จะตัดทอนอะไรได้บ้างนะคะอ่าซึ่งก็จะตัดตัวนี้นะคะ คือ x ลบสอง กับ x ลบสอง ได้นะคะอ่าจะเหลือ ตัวเศษคือ x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่ง ตัวส่วนนะคะอ่าเราตัดไปแล้วหนึ่งวงเล็บเหลือสองวงเล็บให้นำสองวงเล็บนี้มาคูณกัน x คูณ x เป็น x กำลังสองนะคะอ่าต่อไปค่ะ x คูณกับสองจะได้บวก สอง x นะคะ อ่า ตรงนี้เราจะได้บวก สอง x เสร็จแล้วเอาลบสามไปคูณ x จะได้ลบ สาม x บวกกันก็จะมีค่าเป็นลบ x นะคะ อ่า เราใส่ค่าตรงนี้ว่าลบ x ค่ะ ต่อไปดูที่ อ่า ตัวสุดท้ายนะคะ ลบสามคูณกับสองก็จะมีค่าเป็นลบหกค่ะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะตอบแบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียน ไม่ต้องไปแยกตัวประกอบค่ะ ให้นักเรียนไปทบทวน การเขียนพหุนามในรูปผลสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องของการบวกและการลบ เศษส่วนของพหุนาม โดยการทำรายงานค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ